ดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกและปลอดภัยนะครับผมขอแนะนำร้าน Cookie Land Shop นะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ
สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมครับ วันนี้ผมก็จะมาจัด tier list ในตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม หรือว่าการจัดอันดับนักเตะที่ดีที่สุดในตำแหน่งกองกลางนั่นเองครับกองกลางตัวรับนะครับ ก็จะมีประมาณนี้มีประมาณ หกสิบ ตัวที่ผ่านๆมานะครับ ก็เอามาไม่หมดทุกตัวนะครับ ก็เป็นความคิดเห็นของผมคนเดียวนะ ที่เดี๋ยวผมจัดขึ้นมานะครับ โอเคครับ ตัวแรกก็จะเป็นซักกาเลียที่ตัวงบน้อยที่เป็น work rate สูงๆนะ เล่น ซี ดี เอ็ม เดี่ยว ซี ดี เอ็ม คู่สบายนะครับ ตัวนี้งบน้อยจัดได้ครับ A A ธรรมดานะครับ แล้วก็ไคไซโดตัวนี้ก็ work rate สูงๆนะครับ ตัวนี้ก็มีความเร็วประมาณ เก้าสิบ ตัวนี้ก็ A นะครับ ไมนูพลังงานน้อยตัวนี้เหมาะกับ ซี ดี เอ็ม คู่นะพลังงานพลังงานน้อยมากตัวนี้ แต่แต่มีความลุงความไวอยู่นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นโรดี้นะก็จะมีร่างยูโรสองร่างนะครับ แล้วก็ร่างบลงดอ แล้วก็ร่าง ที วาย ตัว ที วาย เนี่ยพลังแฝงเนี่ยจะเป็นพลังแฝงเก่านะครับ จะจะจะไม่มี playmaker จะมีร่างกายแข็งแกร่งนะครับ ส่วนพวกร่างเนี่ยจะเป็นพลังแฝงเหมือนกันเปี๊ยบเลยก็คือ playmaker ส่งไกลแล้วก็ยิงไกลนะครับ ตัวบลงดอเนี่ยเล่น S บวกเลยเนี่ยนะครับ จากที่เอาไปลองเล่น ซี ดี เอ็ม เดี่ยว ผมว่าลอยไม่สูงขนาดนั้นนะ แต่จะมีจังหวะการลอยอยู่แต่แต่ลอยอ่ะจังหวะการยืนตำแหน่งอ่ะผมว่ามันเติมค่อนข้างเติมอยู่นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ยังอยู่ใน S บวกแล้วก็ตัวนี้ S นะครับสองร่างนี้ S บวกเลยสำหรับโรดี้นะครับ แล้วก็ตัวอ่าตัว ที วาย เนี่ย A บวกนะครับ แล้วก็ฟาบินโยเนี่ยแค่ช้าเฉยๆแต่เล่นได้นะ A นะครับ แล้วก็จะเป็น ไลกานะไลกาตัวนี้ก็ work rate สูงๆ พลังแฝงยิงไซก้อยนะ มีความไวแล้วก็พลังเกมรับ ร้อยแปด ถือว่า ซี ดี เอ็ม คู่ ซี ดี เอ็ม เดี่ยวได้สบายตัวนี้ก็อยู่ใน S บวกนะครับเนี่ยครับตัวต่อไปก็จะเป็นกองเต้ก็จะมี สามร่างนะ ตัวนี้ก็ตัวแจกตัวนี้ A เลยครับ ตัดพลัง เก้าสิบ นิดๆเอง แล้วก็จะเป็นร่างกองเต้ผีที่เป็น work rate แบบสูงๆนะครับ แล้วก็จะเป็นกองเต้ work rate กลางสูงตัวยูโรตัว The Moment ตัวนี้จะเป็น work rate กลางกองเต้มันจะตัวเล็กๆเหมาะกับ ซี ดี เอ็ม คู่นะครับแต่ถ้าไปเล่นเล่นเดี่ยวถามว่าเล่นได้ไหมผมว่าเล่นได้นะ แค่มีวีล่าหรือว่ากองกลางตัวรับอย่างตูเล่ช่วยหน่อย ก็ก็ดีแล้วแค่นี้ก็ผ่านแล้วครับ ตัวผีเนี่ย S เลย แล้วก็ตัวยูโรตัวนี้ A บวกนะครับ แล้วก็คีเดล่าตัวนี้ A นะครับ แล้วก็ตูเล่ตัวนี้งบน้อย ผมว่าเอามาเล่นได้สบายชิวๆนะ ตัวนี้แค่วิ่งช้าเฉยนะครับ แต่เรื่องของการเล่นเกมรับพลังวงพลังแฝงการยิงไกลสี่ดาวด้วยตัวนี้ก็อยู่ใน A บวกสำหรับอ่าตูเล่อ่าตูเล่ส้มนะครับตัวต่อไปก็จะเป็นกองกลางของอ่าทีมอะไรก็อันนี้ก็ตัดไปเลยครับ แล้วก็มัทธิอุสอยู่ใน tier A นะครับ ตัวนี้มัทธิอุส A นะครับ มัทธิอุสตัวอ่าแล้วก็ตัว เก้าสิบเก้า ตัวนี้ A บวกนะ ก็ถ้าเล่นมัทธิอุสผมว่า ซี ดี เอ็ม เดี่ยว ซี ดี เอ็ม คู่สบายนะสำหรับมัทธิอุสนะก็มีข้อเสียอยู่ ผมว่ามันเติมสูง แต่ถ้ามีกลางช่วยอย่างที่ผมบอกนะถ้าเกิดมีวิล่ากูลิตหรือว่ากองกลางที่เป็นแบบสายเกมรับปิโลอะไรเงี้ยครับที่แบบว่าคอยช่วยเกมรับด้วยนะครับมัดคิดซิโออะไรเงี้ยเอามายืนคู่มันได้อยู่นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นดีแคนไลท์ตัวนี้ก็ยังอยู่ในผมให้ดีแคนไลท์ยืนตำแหน่งสวยเกมรับเหนียวแน่น แต่ไม่ค่อยแหย่บอลนะครับ ตัวนี้ให้ S นะรับผมได้ให้ S นะแล้วก็จะเป็นอ่ากองกลางดอร์ทมุนด์ตัวนี้ A ให้ A บวกแก่ๆนะครับตัวนี้ได้แค่ OVR นะครับแล้วก็เซอร์กิโอบุสเกตตัวนี้ก็ได้แค่ OVR นะ work rate กลางๆ แล้วก็พลังงานน้อยแล้วก็วิ่งไม่ได้เร็วด้วย แต่พลังเกมรับโอเคอยู่ ใครที่เล่นผมว่า ซี ดี เอ็ม เดี่ยว ซี ดี เอ็ม คู่ได้สบาย ผมว่า OVR มันเยอะเฉยๆนะครับ แล้วก็คาเซโดตัวนี้ได้แค่ OVR เหมือนเดิมครับตัวนี้ตัวเล็กมากๆครับแต่เอามาเล่นได้ครับเนี่ยมาเชลโนตัวนี้ A บวกนะตัวนี้ A บวกเลย work rate ต่ำสูง ซี ดี เอ็ม คู่ ซี ดี เอ็ม เดี่ยวสบายแต่ ซี ดี เอ็ม เดี่ยวดีกว่านะครับแล้วก็จะเป็นวีดาวตัวนี้ก็อ่า ซี ดี เอ็ม คู่กับเดี่ยวนะครับเพราะว่า work rate สูงๆด้วยนะครับสบาย แล้วก็มาเควสตัวนี้ S บวกนะครับตัวนี้ยืนกลางตัวละตัวเดียวสบายนะครับยืนคู่ก็ได้เดี่ยวก็ได้นะครับพลังเกมรับเยอะมากๆนะตัวนี้มาเควสยืนตำแหน่งดีพลังแฝงเนี่ย tackle เข้าบอลแน่นๆเลยนะครับ ชาก้าตัวนี้ก็ A บวกนะ A บวกนะครับชาก้าแล้วก็เกตัวนี้ A นะครับชูอัลวินดี้ตัวนี้ B แล้วก็ตัวนี้เป็นกองกลางของยูเวนตุสตัวนี้เล่นได้ครับตัวนี้เล่นได้ A บวกนะตัวนี้แค่พลังงานน้อยแต่เหมาะกับ ซี ดี เอ็ม คู่เอามาเล่นได้นะตัวนี้กองกลางชื่ออะไรไม่รู้นะของยูเวนตุสนะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัดไปเลยครับ A แล้วก็โอนาน่าตัวนี้ A นะครับเอ้ยโอนาน่าขึ้นไป A บวกได้ครับตัวสูงใหญ่พัด work rate กลางสูงเนี่ยเล่นได้อยู่ครับ แล้วก็โรดี้ตัวแจกตัวนี้ A บวกนะ A บวกเลย work rate สูงๆครับผมว่าเล่นจริงๆเล่นตัวนี้น่าเล่นกว่าแต่ถ้าเน้น OVR หน่อยก็ตัวนี้ก็เล่นได้ตัวนี้เนี่ยเล่นได้สองตัวเลยแต่แต่แนะนำถ้าเล่นโรดี้ตัวนี้ผมว่าถ้าเกิดมีงบจริงๆซื้อตัวเก้าเก้าดีกว่าเนี่ยเนี่ยค่อนข้างคุ้มกว่านะครับ กาตูโซ A บวกนะครับเอสเซียน work rate สูงๆพลังเก่าแล้วตัวนี้เล่นได้นะสูงๆนะเปาลินยาตัวนี้ A นะครับ แล้วก็อัมราบัตตัวนี้อ่า B เฟอร์ตีตัวนี้ S นะยืน ซี ดี เอ็ม เดี่ยว ซี ดี เอ็ม คู่สบายอยู่ work rate กลางๆมีพลังแฝงใน tackle นะครับแค่เท้าซ้ายถนัดเท้าซ้ายเท้าขวาคือไม่ได้เลยจังหวะจ่ายบอลหรือว่าจังจังหวะการยิงแต่เกมรับไว้ใจได้ครับเพราะว่ารูปร่างสูงใหญ่ แล้วก็เปอร์ตีตัวนี้จะเป็น work rate แบบสูงๆนะตัวนี้เติมสูงมากๆครับ เอ ไอ การเติมคือเติมยันอย่างเติมอย่างมัทธิอุสนะครับเติมยันหน้าโกสูงมากๆนะครับ เมเดลตัวนี้อ่าอ่า A บวกตัวนี้ work rate กลางสูงเอ้ย work rate เอ่อ work rate กลางสูงใช่ใช่ใช่ครับแต่พลังงานประมาณเจ็ดสิบกว่าเนี่ยแนะนำให้มีสำรองด้วยครับ อูกาเต้ตัวนี้อ่า A A เอ้ย A ครับอูกาเต้ตัวนี้ไม่ไหวครับตัวนี้แล้วก็จะเป็นกองกลางบาเยิร์นตัวนี้ A บวกนะครับแล้วก็มาการเล่ work rate ต่ำสูงยืนอารมณ์เหมือนมัชเชโลโน่ครับเนี่ยยืนได้เลยนะอารมณ์เหมือนมัชเชโลโน่เลยได้ OVR เก้าสิบเก้านะครับ จอร์จินโยตัวนี้ก็ A บวกนะครับ ผมว่ามันมันได้แค่ OVR เฉยนะ A บวกนะครับเป็นกองกลางสายตัว holding เกมรับไม่ได้เลยนะเกมรับไม่ได้ได้แค่จ่ายบงจ่ายบอลคาเซมิโร่ตัวนี้ S นะครับตัวนี้ S เลยก็แค่ช้าเฉยแต่พลังเกมรับพลังแฝงเนี่ยสวยอยู่เนี่ยแค่ช้าเกมลงเกมรับแน่นอยู่นะครับ เทนตัวนี้ A บวกครับ แล้วก็เทน work rate สูงกลางเหมาะกับเล่นเมเนด้วยให้ Head to Head ขอขอเป็น ซี ดี เอ็ม คู่ดีกว่าครับ เพราะว่า work rate สูงกลางด้วยเติมสูง ลามิเลสอ่าเป็นอ่า ซี ดี เอ็ม สาย box to box เหมาะกับ ซี ดี เอ็ม คู่ ซี ดี เอ็ม เดี่ยวก็เดินได้นะครับ ถ้าถ้ายืนเดี่ยวผมว่าต้องมีพวกอ่ากองกลางสายเกมรับแต่เติมไม่สูงหน่อย ผมว่าสวยเลยลามิเลสวิ่งไวมากๆ เกมรับดี แม็กโทมิเนตัวนี้ work rate สูงต่ำกว่าตัวนี้ตัดไปเลยเลยครับ สูงต่ำเลยครับกอง ซี ดี เอ็ม อะไรไม่รู้ work rate สูงต่ำนะ แล้วก็จะเป็นเวตตันตัวนี้อ่ากองกลาง ซี ดี เอ็ม ของอ่าคริสตัลพาเลซตัวนี้ A บวกนะตัวนี้เล่นได้อะตัวนี้เล่นได้สวยเลย มาติดตัวนี้ A บวกนะครับ แล้วก็จะเป็นอ่าเปาลินยาครับนี่มีร่างเขียวอะ The Moment ให้ A บวกนะ work rate กลางสูงแค่ช้าเฉยๆครับ นอกนั้นเกมรับได้ แล้วก็ตัวนี้เป็น S นะครับเปาลินยาเขียว S เลย แล้วก็จะเป็นอาร์บาเลสก็จะมี สองร่างครับอาร์บาเลสตัวโคปาเนี่ยจะเป็นต่ำสูง แล้วก็ตัวอ่ากิดอ่ากิดผีเนี่ยก็จะเป็นอ่ากลางสูง ก็ข้อเสียของอาร์บาเลสเลยคือผมว่ามันบางมันชนไม่ค่อยเก่งครับ แต่แย่งวงแย่งบอลเก่งครับ ก็สองร่างนี้เล่นได้ทั้งสองร่างนะครับ ตัวนี้ S เลย แล้วก็ร่างนี้ A บวกนี่ A บวกก็ถ้าจริงๆ แนะนำผมว่าเล่นร่างเนี้ยค่อนข้างเติมไม่ค่อยสูงนะ แต่ร่างนี้ผมว่ามันมันมันเติมปกติ เติมไม่สูงมากก็เล่นร่างนี้ผมว่าสวยร่างเนี้ยน่าเล่นกว่า แล้วก็จะเป็นกองกลางของของเบของอะไรก็ไม่รู้เนี่ยของปอโต้นะตัวนี้ก็ตัดไปเลยครับตัวนี้ตัด A A บวกนะครับ แล้วก็ฮอยเบิร์กตัวนี้ A บวก <laughs> แล้วก็เป็นกองกลางนาโปลีตัวนี้เล่นได้นะ work rate กลางสูงรูปร่างสูงใหญ่สวยเลยตัวนี้ตัวนี้ A บวก แล้วก็จะเป็นเฮเลล่าตัวนี้ A บวกนะครับเนี่ย work rate สูงสูงเหมาะกับ ซี ดี เอ็ม คู่นะ พลังแฝงโอเคด้วย ชาก้าตัวนี้ A บวกนะครับ แล้วก็ปีโร่ตัวนี้ก็ A บวกเหมือนเดิมครับตัวนี้เป็น ซี ดี เอ็ม สาย holding สายจ่ายบอลนะสายจ่ายบอลนะครับ แล้วก็จะเป็นอ่ามาการิเล่ตัวนี้อ่าตัวนี้พลังสู้ตัวตัวนี้ไม่ได้นะมาการิเล่นะแนะนำให้ให้เล่นตัวฮอดีกว่าครับ แล้วก็จะเป็นลาเวียตัวนี้ A บวกเหมือนกันครับโอยาเยอะมากๆนะตัวนี้รูปร่างโอเคอยู่รูปร่างสูงใหญ่อยู่ครับก็อ่าแต่ไม่แต่พลังแฝงไม่มีอะไรเลย แต่เอามาเล่นได้ครับใครเน้นโอยาหน่อยลามิเลสตัวนี้ก็ยังอยู่ใน A บวกนะครับเนี่ยลามิเลสตัวฮองบน้อยจัดได้ ก็ ห้า S บวก ซี ดี เอ็ม แบบตรงตำแหน่ง ผมว่าโรดี้โรดี้สองร่างนี้เลย แล้วก็ไลกาแล้วก็มาเควสพวกเนี้ย the best ส่วนส่วน S ก็ผมว่าให้ดีแคนไลท์แล้วก็โรดี้เก้าเก้ากองเต้เปอร์ตีคาเซมิโลลามิเลสปาลินยาเอาแล้วก็อาบาเลสนะครับพวกเนี้ย S ส่วน A บวกพวกนี้หลาย ๆ ตัวเล่นได้หมดเลยครับ บางตัวก็สามารถขึ้นไป S ได้ อย่างเช่นอาอาจจะเป็นอ่าโรดี้ตัวนี้แล้วก็อาบาเลสเนี่ยได้ครับฮิเลล่า ซี ดี เอ็ม คู่เนี่ยได้ปีโลเนี่ยได้สามารถขึ้น แต่ผมว่า A บวกสวยแล้ว A บวกสวย ส่วน A มันจะเป็นตัวพวกงบน้อยครับ พวกงบน้อยถ้าสามารถเล่นได้อยู่ ส่วน B ก็ไม่ไหวนะ ผมว่า B ไม่ไหว จริง ๆ มีหลายตัวที่หน้าหน้า B นะ จริงๆ เนี่ยเคเดล่าก็หน้า B ครับ พลังวิ่งประมาณ แปดสิบสี่มั้งเนี่ยอันนี้เอาตัดมาฟาบินโยเนี่ยเนี่ย B แล้วก็จะเป็นอ่าซากิเลียตัวนี้ก็ให้ B ได้นะซากิเลียมานิวก็มีประมาณนี้สำหรับการจัด tier list ในตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เจอกันใหม่ครับ